สวัสดีค่ะ
ฮะ
อยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ
ไม่เป็นไรปล่อยไปแล้ว
มาจากกกอกนะคะ ลุงพาแวะ อะไรนะลุง ก็เลยว่าอันนี้นะลุง
เฝอ
เฝอ
เออ
แวะกินเฝอ พาสวแวะกินเฝอ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นว่าเฝอเนาะ
เอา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 
เอ้ยอยู่จำนั่นแหละลูกเอ้ย <laughs> อย่าไหลก็ <laughs> อย่าไหลลงก็หันเด้อ
ปวดระบายเลือดลูก อึ๊บ เดี๋ยวปิดฝาเดี๋ยวลง กี่วันเลยวะ หลายวันเลยถึงจะถ่ายลง
อืม ดีไหม
เออ
ดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีเหรอ ยอดวิวไม่ขึ้น พุ่งปี๊ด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 หนุนปลายไม้หนุนไปเลยยอดวิว
ไม่ค่อยดูอัน ลุง เขาค่อยยังถามรัฐบาลเขาหรือรัฐบาลขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นหรือ มันเป็นแบบนี้บอกจะแวะกินก็บ่ลุง มันเป็นแบบนี้แล้วบอก
ถ้าเป็นเกี๊ยว
จะแวะกิน
มีเกี๊ยว
โอ
ถ้าเป็นเกี๊ยวห่อหมู
้ บอก
หมูเจ้าเกี๊ยวธรรมดาเนี่ยบะหมี่เกี๊ยวธรรมดา
นี่บอก
ก็อยากให้ลูกเขากินบะหมี่นี่นะ
บอก
มันมีทั้งไข่ไก่ไข่อะไรนะทำเส้น
อืมจะไม่สร้างให้น้ำมนต์มัน
ไม่ค่อยกิน กินข้าวแม่หรือมั้ง
อืม
ข้าวแม่หรือมั้ง ข้าวกับแม่หรือมั้ง กินข้าวยังครับ เอาก๋วยเตี๋ยวไหมพ่อซื้อเตี๋ยวไปฝาก กินหรือเปล่าซื้อไปกินเปล่า อ้าวงั้นแม่ทำกับข้าวกินข้าวนะลูกเนาะงั้นเนาะ อ่างั้นไม่ต้องซื้อนะลูกเนาะ เดี๋ยวเราช่วยซื้อเนี่ยเฉาก๊วยกับอะไรอ่ะเต้าหู้นมสดไปให้สองถ้วย โอเคครับ
อืม
จัดห้องยัง อ่า
โอ้ยรอพ่อรอพ่อเนี่ย
โอเคครับ ครับผม
รอพ่อแหละพ่อกลับพ่อไปแล้วก็ทำมันยังยกได้
เออ
อันน้ำน่ะก็เพื่อไปเชื่อมาบอกปัจจุบัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมให้
เฮาก็มีหูจัก
ไม่ต้องเอาค่อยนะ ค่อยกินนมแล้ว ถึงขั้นต้องขออนุญาตเลยเหรอ
ฮะ
ขออนุญาตถ่ายเลยเหรอ
ได้ ร่างกายไม่ได้อยู่กล้องมา <laughs> มันไม่ได้
อืม ประโยคแรกที่พูด
ฮะ
ไม่เรียกเลยนะ มากับตังกองเลยไม่เรียกเลยนะ ก็นึกว่าทุกเจ้ามาแล้วทุกเจ้ามา เอ้ยกินในเบอร์เดอร์น่ะนะ
แล้วเขาไม่เคยกินเขาก็ยัง
กินหมดแล้ว
รอ
ถามเจ้าอยู่มันเผลอค่อยเว้านะ
หมูน่ะนะ
เออ
เขาห่อหมู
กินไม่หมด
มันอิ่มนี่แล้วหลายแต่
นี่เลย กินในเบิร์ด
ก็ยังถามว่าเขากินเคยกินอยู่ก็เขาไม่เคยกินแบบนี้
ขนาดธรรมดาด้วยนี่เนี่ยเนี่ยมันเกี๊ยวห่อหมู เส้นห่อหมู
เออ นี่เจ้าเคยกินเนาะ เขาบอกเขาไม่เคยกิน
ในกรุงเทพมันมีแต่เขามีแบบนี้ไม่มี
มันกินแล้วอิ่มท้อง
เออบอก
กินทั้งเข่า ได้ทั้งผักได้อะไรหมดเลย คนจีนชอบ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวมันมาจากเมืองจีนเนี่ยนะ
อืม
อะไรเสี่ยวเออใช่ไหม
แปลก อืมแปลกนะเซเว่นมันปลูกแบบเหมือนกันหมดเลยนะทั่วประเทศเลยนะ
ทำแบบเดียวหมดทำเอ็กเอ็กที่เดียว
ใช่ แบบเดียวกัน
อืม
หมดเลยสิ
แล้วมันก็
เป็นแฟรนไชส์ไง
เขาสั่งอันนี้มานะสั่งวัสดุเหมือนกันหมดเลย
อืม
ขายแบบเหมือนกัน
อืม
เหมือนกันหมด
สำคัญต้องมีที่จอดรถ
อืม
สำคัญมากที่จอดรถต้องมี ไม่ขายของไม่ได้ ก็เหมือนวังปู่แล้วนั่นแหละ
ขุดแล้วทำมือกับสบายเลย
ตรงที่อ่าที่เราศาลาคุณยูโรมาตั้งสามหลัง ค่อยว่าจะหาวิธีเอาไปไว้ในสวน เพราะตรงนั้นมันสามารถจอดรถได้ข้างหน้าคนก็จะเข้ามาก็ไม่จอดจอดที่ค่อยไปทำซองจอดไว้
เราเอาเอาศาลาเฮาในบัดนี้
อืม
เอาไปไว้เด้อโซน
หาจุดที่เอาศาลาไปตกแต่งไว้ตรงไหนจุดใดมุมไหน
รอต้นไม้มันสูงกว่านี้หน่อยแล้วเอาไปวาง
เออนั่นแหละถึงไม่อยากเพราะเจ้าตัดต้นไม้เพราะไง ให้มันเป็นร่มเงาสูงกว่านี้เนี่ยมันต้นลองอุไรสูงขึ้นมาหน่อยค่อยไปแต่งมันข้างบนนู้น มันจะร่มรื่นมันน่าอยู่จะร่มรื่นเย็น อากาศร้อนๆเราเดินไปที่ต้นไม้นะมันเย็นมันแล้วได้อาบน้ำ
ต้นนั้นโตเลยนะต้นจานเนี่ย ที่อยู่ตรงลำโพงอะเนาะสองต้นคู่อะนั่นใหญ่เลยนะ
อืม
แต่อย่างนั้นถ้าไม่ใหญ่อย่างนั้นเอาเอาศาลาเอาไปวางวางไว้ได้ ถ้ามันอยู่ข้างใน ปีหน้าก็ออกดอกแล้วต้นจานไปดูดิ สีอะไรลุง สีเหลือง
เหลืองกับส้ม
เหลืองกับส้ม
เขาบอกว่าเหลืองกับส้มคนขาย แต่ค่อยคิดว่าส้มทั้งหมด
เออดูใบมันเหมือนกันนะ
โอ้ยทางหน้านะบ่กับต้นคูนนะบ่
อืม อืม แต่แม่คุณมีดอกโหนานนานนะกว่าจะร่วง
อืม เออมันอยู่จับมันจับเหิง
มันแตกยอดแตกแตกช่อไปเรื่อยเลยอ่ะ
เป็นสองรอบ
แขนขนาดนี้แล้วอ่ะ
เป็นสองรอบ
เออ
เออ มันมันมันเจ็บได้เหิงก็ดอกสีเหลืองธรรมชาติมันมันเจ็บ
อืม คูณคูณสีเหลืองอ่ะมัน
เอากินในเบิร์ดแม่ยายเนี่ยครับ
อ้าวก็ยังว่ามันอิ่มเฮ็ดได้เลย้ค่ะ
โอ แกนกินหนูยังแกนกินเลย
โอ้ยเยอะเขาแขนกินดอก เขายังว่าเพิ่นเหลือเขาไม่เคยกินเขายังถามเจ้าเพิ่นเหลืออันนี้ค่ะ
เอาลองยำเบิ้งอ่ะ
กินแล้วกินแล้วมันละจะรออยู่มันไม่เคยกิน เขาว่าเพิ่นเหลือมันบอกว่าก๋วยเตี๋ยวมันมีแหมนว่าเพิ่นเหลือคือมีแหมน ลุงว่าค่อยกินก็ไม่เคยกิน แนวนี้บอกเขากินแต่กะที่เจ้ากินน่ะบ่ปลาไทยบ้าน
อืมบะหมี่เหลืองอย่างนี้
อืม เนี่ย
โอ้
บะหมี่เกี๊ยว
เดี๋ยวถ้าเราจะสั่งพิเศษมันก็บอกของลุงอะ
อันนี้เกี๊ยวพิเศษหมูแดง
อืม
เออ
มีแต่เกี๊ยวอันนี้มีแต่เกี๊ยวห่อหมู
เขาก็เห็นแต่ที่เจ้าอัน โทษเธอเลยบัดนี้นี่นะ
ฮะก็สองร้อย
โทษ โทษละสองร้อยว่าที่เจอ
จะเข้าใจหรออย่างเงี้ย กินได้หมดน่ะยำกินได้เบิดน่ะ
อ้าวกินนั่นแล้วมันกินมีเบิดเนี่ยว่ามันไม่เคยกิน
นะมันยบเลยเด็
โอ้
อุ้ยแต่เหิงน่ะเบิด
ป้า
วงวาบลงกินกับเบิด
เดี๋ยวเราบังคับว่าค่อยกินโอ้ย
เอาไปกินเลยดีกว่ากลับไปร้องไห้เลย
ค่อยละสูนน้ำเถอะวะฮะ
หากินมันเบิดกินอาหารนะ ไปกินกินกินขว้างแล้วจะรู้จักคุณค่าของเงิน
<chuckles>
อันนี้
โอ้ยน่ากิน ดีก็อยู่ซื่อๆดีดีก็อยู่ซื่อๆกับ
มันไม่ในแอนมันไม่ลูกสาวเจ้า
อร่อยกว่าแล้ว
เขายังได้น้ำอันนั้นอันนี้เสื้อก็ยัง
เห็นบ่แอนลูกสาวเจ้า
ยังนี่แซ่บเดือก็ต้มมากินได้ดอก
แล้ว
ฮะ
อ๋อป้ายังหลายแต่เนาะสู
เออเขายังบอกอยู่ก็เลยเดี๋ยว
อันนี้ตัวหมูนะแม่ตัวเป็นแผ่นเกลียวนะมันมีหมู
สิเหรอ
ตัวมีหมูป่ะ
อืม
เกี๊ยวย่ากินหมดแล้ว
อีป้าแต่บ้านทำไมกินหมดอ่ะ
กินหมดแล้ว ไม่ได้
มาทำไมเราเคยกิน
จะบอกไปไปกินเกี๊ยวกันเลย
เขาไม่เคยกินไม่จะเทศว่าเขากินไม่เป็นนั่นน่ะ เขาไม่จะเทศว่าก็นี่ไม่เป็น
มีประโยชน์กับเส้นเล็ก สองเท่า
อืม
ค่อยๆเคี้ยว
น้ำมันไม่โน่
ค่อยๆเคี้ยวให้ละเอียดถ้าอยากกินเยอะๆน่ะ
น้ำมันไม่นัวเหรอไม่เหมือนน้ำนี้เลย
เอ้าเจ้าใส่ยังสัตว์ นี่น้ำตาลพริก
มันมีมันไม่ได้อันนี้มันไม่ได้อันนั้น
น้ำส้มนี่นี่ นี่ก็ครบหมดเนี่ยน้ำตาลพริกส้มแล้วก็น้ำปลา
มันไม่ได้ซอสไม่ได้ผลิต มันถ้าไปกินที่ซื้อๆก็แซ่บ
เอาเจ้ามาปรุงนะอยากหวานก็ใส่หวานอยากเค็มก็เค็มใส่เค็มหน่อยส้มก็ใส่ส้มเผ็ดก็ใส่เผ็ด มันก็มีสี่รสแล้วนี่ครับ ว่า
อืม
ถ้าจะกินรสอะไร
เปรี้ยวหวานเค็ม ว้าเห็ดเผาะโลตั้งเจ็ดแปดร้อย
ฮะ
เห็ดเผาะโลตั้งเจ็ดแปดร้อย
เป็นก็เทียบให้ดูแล้วราคา
อืม
เห็ดเผาะโลละกี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย
อืม
เห็ดเอ่ออะไรอ่ะ ราคาอย่างนั้นอย่างนี้เห็ดพงเห็ดเผาะเท่านั้นเท่านี้เขาบอก
อืม
เขาบอกอะไรเนื้อ เนื้อหมูกิโลเท่าไหร่
เนื้อหมูโลเท่าไหร่สองร้อยอ่ะ
อืมไม่ถึงร้อยแปดสิบสองร้อยอะไรประมาณนี้ต่างกันเยอะเขาเปรียบเทียบราคา
อืม แต่เนื้อหมูเรากินทุกวันอยู่แล้วไง
อืม
มันเยอะแต่อันนี้มันปีนึงมันมีหนนึง
ข้าว หนักสุดคือข้าว
อืม
กิโลละสิบบาท
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้น เห็ดเผาะกิโลละแปดร้อย ข้าวกิโลละสิบบาทเมื่อไหร่มันจะได้ข้าวโลละแปดร้อยบ้าง
อืม อืม
<laughs> คือก็หมดบ่เอ็ดก็เอ็ดกันยะอา ไปบัดนี้เฮา
เดี๋ยวแต่กันนี้
ขอบคุณลุงมากๆเด้อลุงเด้อที่เลี้ยงสว
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณลุงที่เลี้ยง
เลี้ยงสว.